ไหนว่าไงว่าไง ไอ้วันยังวันยังวันยังครับ วันยังว่าไงอุ้มไหมอุ้มไหมครับ ฮะ อุ้มไหมครับ อุ้มไหมอุ้มยิ้มไหมยิ้มก่อนยิ้ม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 ก่อนยิ้มอุ้มกิ่มอุ้มกิ่ม ไหนชุดหล่อไหมครับชุดหล่อไหม ชุดหล่อไหม ฮะ หล่อไหมครับ ดุกดิกดุกดิก เออเสียงใครนะครับเสียงใครนะ ใครนะใครเนี่ย ทำอะไรครับ ฮะ ฮะ ใครนะครับ อืม หน้ากลมอะครับ อืมโอ้ โอ้โห